นี่อะไรเงี้ย ถ่ายไปจะถ่ายแล้วก็ถ่ายไป
เดี๋ยวเขาก็ทำให้เขา
มันก็มันน่าเที่ยวอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ
เป็น
วัตถุโบราณที่มันแบบเก่าๆรูปปั้นที่มันมีอะไรเงี้ย
เออ ใช่ก็ ไม่เคยคนเขาไม่เคยเคยเห็นเนาะ เราเล่าเรื่องเราอยู่นี่เรายังไม่เคยเห็นเลย
มีเด็กมีเด็กมาเลี้ยงข้าว
ฮะ
มีเด็กมาเลี้ยงข้าวหมามาลงเฟซ
เหรอ
อืม ถ่ายไปดิออม
เธอไปไหน
ไปเนี่ย
เอาเลยแล้วผมจะไล่ไป
เดี๋ยวถ่ายวันนี้
ตอนนี้นั่งทำผ่านร่างใหญ่
เดี๋ยวถ่ายได้ยังถ่าย
ตรงนี้ออม ของเราอ่ะ
เลยเห็นยัง
ฮะ
โอเคยังเลย
ให้เดินไป
ไม่
เดิน อืมเราเดินไปถ่ายเดินไป
เคยอยากเข้ามาแบบ
เดินดูด้วยตีนอ่ะ
ก็ของเรียนเคยมากับพ่อ
เดี๋ยวเด็ก
วิ่งเลย
อุ้ยลิง
อืมอุ๊ย
วิ่งก็ไม่ได้ วิ่งกับอาจารย์แบบ
เดินดีๆดิ
วิ่งสวนกันไม่ได้
ต้องเดินมากับพ่อหกล้มหกลุก มีกาน้ำร้อนด้วยอ่ะ
เรียนกับพ่อ
แล้วก็
แม่คุณอิมหลวง แม่คุณอิม
มีหงส์ด้วยเห็นไหม
อืมมีสารพัด
เดินไป
คือเขาทำสะพานไปไหน เขาทำให้เดินดู
อืม เดินดีๆลูก
ใหญ่นะ
เ
เป็น
อุ้ยอะไร
นั่นน่ะนั่นน่ะไปถ่ายปะ
คนเข้ามาที่ไหนอะ
เออเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือ
เฮ้ยแม่มีอุโมงค์ด้วย
อันนี้จะเป็นพระนอนนะเนี่ย
อันนี้คือ
ใช่
เออ
น่าจะเป็นอะไรทุกอย่างเนาะ
ท่านทำมาแต่เสร็จเพราะว่าเป็น
ใช่เปล่าไม่ใช่อุ๊ยหีหก
อืม
บ่ย่างไปที่แบบสอด
ถึงก็ยังเดินมาได้เลย
ดูตีนด้วยออมเดินเตะเบะ
ต้องมากลางวันเหรอมืดมองอะไรเห็นไอ้เขียนมัน
หน้าสิบสองอยู่ทางพูนตีข่อยก็ยังบ่ทันเห็น
เออไอ้เขียนมันเคยเข้ามาแต่ที่ตู้พามาแค่ตรงนี้
เออข่อยก็ยังทันเห็นหน้าสิบสองท่อมองนี้มันทางคนเขาโอ้ประตู
ถ่ายยังโหดทางนี้ถ่ายยัง
ลูกระว่างต่อด้วยนี่
เดินไปดูตีนด้วย
เฮ้ยในไงแม่น้ำ
มันจะดิดสะดุดไม้ที่เขาปักปัก
เนี่ยข้างล่างข่อยข่อยยังบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเด้ออย่าไปซี้เด้อข้างล่างเนี่ย ข่อยยังบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
จริงๆอะไรนะหวานเห็นว่ามันมีสะพานเนี่ยทำเป็นสะพานเดินมานี่แน่เลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเออ
เนาะแสดงว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนน้ำมันท่วมไงตรงเนี้ย
ไม้สะพานรอด
น้ำมันท่วมเยอะไง ไอ้ที่เรามาอยู่เมื่อก่อนน้ำมันท่วมนะเออเมื่อก่อนที่เราอยู่น้ำมันท่วมเห็นไปไปไม่ได้ถนนสายนี้ไปไม่ได้เลยอ่ะ
มันเป็นลูกหลัง แต่ก่อนนี้
อืม
มีเตียง
เมื่อก่อนหนูอยู่
แม่มีผ้าด้วย
มันจะไปแล้วก่อนมา
เมื่อก่อนหนูอยู่นี่ต้องอ้อมเลยไป ตลาดอ่ะ ถนนข้างนอกก็ไปไม่ได้ไง
ตอนนั้นมากับพี่ตื้อพี่ตื้อก็พามาไหว้ไหว้พระตามเลยนะ
เบิดแล้ว
แม่นี่เนี่ย
แม่ชอบ
อ๋อพิธีอยู่เหรอ
ที่ไหน